สวัสดีค่ะ Free Money คลิปนี้จะมาที่แอปนี้กันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับ Yimresearch Yimresearch เป็นแอปทำแบบสอบถามนะคะ สายฟรีถอนได้ 100% ไม่ต้องลงทุนไม่เน้นเชิญเพื่อน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาเป็นแอปทำแบบสอบถาม ใครอยากจะสมัคร Yimresearch หรือใครยังไม่มี Yimresearch แล้วอยากจะสมัครลิงก์นุชลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ แต่ก่อนที่จะสมัครนิดนึงนะ เราจะแลกของรางวัลจาก Yimresearch ได้ก็ต่อเมื่อเราอัปโหลดบัตรประจำตัวประชาชนนะ อันนี้คือข้อจำกัดของ Yimresearch ถ้าใครไม่สะดวกที่จะอัปโหลดบัตรประจำตัวประชาชนไม่ต้องสมัครนะคะ เพราะว่า ต่อให้คุณสมัครยังไง คุณก็ไม่สามารถที่จะแลกของรางวัลได้ เพราะว่าเขาจะต้องให้เราอัปโหลด สาเหตุที่เขาจะต้องให้เราอัปโหลดบัตรประจำตัวประชาชนก็เพราะว่า ป้องกันการสวมสิทธิ์ เพื่อป้องกันการโกง เพื่อป้องกันการ ปั๊มคะแนนนะประมาณนี้ ถ้าใครไม่สะดวกก็อย่างที่บอกนะคะว่า ไม่ต้องสมัครนะ ส่วนตรงนี้คือหน้าตาของแอปนะคะ Yimresearch สามารถสมัครได้ทั้งเว็บแล้วก็แอป ความแตกต่างจากเว็บของเว็บและแอป มันไม่มีอะไรแตกต่างกันมากนะคะ เพียงแต่ว่า <laughs> แอปในบางครั้งมันจะมีแบบสอบถามที่มันมีตรงนี้ให้อ่ะเนี่ย แบบสอบถามตรงนี้ให้ แล้วก็ ตรงนี้ให้ เนี่ยแบบเนี้ยและอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือแอปมันสามารถกดดูวิดีโอได้ เราสามารถกดดูวิดีโอเพื่อรับคะแนนพิเศษได้ อันนี้คือเว็บแอปนะคะ ส่วนเว็บมันก็ไม่แตกต่างกันมาก ถ้าแบบสอบถามเข้าเราสามารถเช็คในเมล หรือสามารถเข้ามาทำในหน้าเว็บหน้าแอปได้เหมือนกัน ประมาณนี้ การสมัครของยิมสมัครไม่ยากนะคะ Yimresearch อัปเดตไปหลายรอบแล้ว สอนสมัครไปก็หลายรอบแล้ว คลิปนี้ไม่สอนการสมัครให้ละกันนะคะ ถ้าใครยังไม่สมัครไม่เป็นก็ ค่อยๆดูนะ ค่อยๆดูค่อยๆศึกษาไป การสมัครของเขาไม่ยากนะคะ ส่วนการแลกของรางวัลอันนี้คือรางวัลคะแนนนี่อันนี้คือคะแนนของเรานะคะ จะอยู่ตรงนี้นะ วิธีการก็คือให้เรากดที่3ขีด อันนี้สำหรับแอปนะคะ ส่วนเว็บเราก็เลื่อนหาที่เขาเขียนว่าแลกของรางวัลนี่นะแลกของรางวัล เราก็กดเข้าไป สำหรับการแลกของรางวัลน่ะ Yimresearch ตอนนี้การแลกของรางวัลของเขามันจะมีอยู่3ราคานะคะ ไม่ว่าจะเป็น 90 150 แล้วก็ 300 เมื่อก่อนอ่ะมัน 400 แต่ตอนนี้เขาลดราคาเหลือมา เหลืออยู่ที่ 300 บาทนะคะ วิธีการแลกก็คือให้เรากดตรงนี้นะ ที่เขียนว่าแลกรางวัล สำหรับคนที่จะแลกรางวัลครั้งแรก หรือสำหรับคนที่แลกรางวัลผ่านเว็บ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นบอกเลยนะคะว่า การแลกของรางวัลน่ะเขาจะต้องให้เราอัปโหลดบัตรประจำตัวประชาชน ส่วนคนที่แลกครั้งแรกเขาก็จะให้เราอัปโหลดบัตรไปก่อน แต่สำหรับของนุชเนี่ยแลกไปหลายรอบแล้วก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องอัพนะคะ เพราะว่าเราสามารถกรอกข้อมูลพื้นฐานเข้าไปได้ ในหน้านี้ก็จะเป็นรหัสผ่านวันเดือนปีเกิด แล้วก็หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ส่วนใครที่แลกครั้งแรกแล้วแบบนี้มันไม่ขึ้นแบบนี้ก็อ่านดูนิดนึงนะคะว่าเขาให้ทำอะไรเดี๋ยวขอใส่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ โอเค อันนี้กรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรหัสผ่านวันเดือนปีเกิด แล้วก็หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หลังจากนั้นกดที่ถัดไปตรงนี้ พอเรากดที่ถัดไปเสร็จเขาก็จะให้เราเลือกนะคะว่าเราอยากจะแลกอันไหน ไม่ว่าจะเป็น True Money หรือ AIS One to Call คนที่ไม่มีส่วนลด 10% ตรงนี้สังเกตนิดนึงนะคะ ส่วนลด 10% ตรงนี้ได้จากการที่เราทำแบบสอบถามทดสอบสิทธิ์แฟนขั้นเทพ ถ้าเราทำแบบสอบถามอันนั้นได้ เราก็จะได้ส่วนลดในการแลกของรางวัลทุกครั้ง ของนุชทำได้บ่อยนะคะ เวลาจะแลกทีก็มีส่วนลดอยู่ที่ 10% นะ ขอเลือกอันนี้ละกัน True Money พอเราเลือก True Money หรือเลือก AIS นี่นะ เขาจะขึ้นรายละเอียดตรงนี้มาให้ ประมาณนี้ ของนุชเลือก True Money นะ อย่างที่บอกค่ะว่าเขาจะมีการแลกของรางวัลอยู่ที่ 3 ราคาก็คือ 90 นี่นะ 90 150 แล้วก็ 300 นี่จะอยู่ตรงนี้นะคะ โดย 300 จะใช้คะแนนอยู่ที่ 1,350 คะแนน นี่นะ วิธีการก็คือให้เราเลือกสักหนึ่งอันว่าเราอยากจะแลกอันไหน ดูคะแนนเรานิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็กดที่เสร็จสิ้นข้างบน พอเรากดที่เสร็จสิ้นข้างบนเขาก็จะขึ้นด้านล่างตรงนี้ว่าคำร้องขอรางวัลสำเร็จแล้ว อันนี้คือการแลกของรางวัลนะคะ เดี๋ยวให้ดูประวัติตรงนี้แป๊บหนึ่ง คะแนนของเราลดแล้วนะ นี่คะแนนเราลดแล้ว แล้วก็ขึ้นข้อมูลการแลกของแล้ว การแลกของรางวัลแล้วนะคะ แล้วอีกอันนึงที่สำคัญอีเมลยืนยันการแลกของรางวัลเข้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเมลกันนะ คุณได้รับการแลกของรางวัล 300 บาท แลกในวันที่ 9 วันที่ 9 เดือน 5 ของรางวัลจะถูกจัดส่งภายในวันที่ 20 ของเดือนนี้อ่ะประมาณนี้ อันนี้คือการแลกของรางวัลนะคะ คือ Yimresearch เขาจะมีการแจกของรางวัลอยู่ 2 อย่างนะ คือถ้าเราแลกวันที่20 หลังวันที่ 20อ่ะ เราจะได้อีกรอบหนึ่งก็คือวันที่ 6 แต่ถ้าเราแลกหลังวันที่ 6 เราจะได้อีกทีก็คือวันที่ 20 อันนี้คือกฎเกณฑ์ที่เขาจ่ายมา ในเพจเขาอะตอนนี้เขาประกาศอะเขาว่าเราจะรอแค่1อาทิตย์นะ แต่ว่าพอเวลาแลกอะมันก็จะไปอยู่ในเกณฑ์เก่าตลอดเลย <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะประกาศมาเพื่ออะไรอะไม่ต้องไม่ซีเรียสละกัน เพราะว่ามันเป็นเงินฟรียังไงเขาก็จ่ายจริงนะคะ ใครยังไม่มีรีบสมัครหน่อยละกันนะ ลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ส่วนใครอยากจะแนะนำเพื่อน 3ขีดตรงนี้ เสร็จแล้วเลื่อนหาคำว่าเชิญเพื่อนนี่นะคะ เราสามารถกดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็ไปเชิญเพื่อนได้ อันนี้สำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน แต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่า Yimresearch อะเขาเป็นการทำแบบสอบถามไม่เน้นเชิญเพื่อน แบบสอบถามเข้าเราก็ทำไม่เข้าเราก็ยังสามารถไปทำเว็บอื่นแอปอื่นได้ หรือสามารถไปเล่นเกมรอได้ อันนี้คือข้อดีของแบบสอบถามนะคะ ใครไม่ชอบแบบสอบถามก็ค่อยๆดูค่อยๆศึกษาไปนะ แบบสอบถามเงินดีนะคะ อันนี้ก็บอกอีกรอบหนึ่งนะสำหรับคนที่ยังไม่แน่ใจเรื่องการทำแบบสอบถามประมาณนี้ละกันนะคะ เดี๋ยวรอเงินเข้าละกัน เดี๋ยวจะมาเติมให้ดูนะคะ ว่าเขาเติมเงินกันยังไง หรือเขาจ่ายของรางวัลกันยังไงสำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มแลกครั้งแรก คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับการแลกของรางวัลของ Yimresearch สายฟรีถอนได้ 100%ไม่ต้องลงทุนไม่เน้นเชิญเพื่อน ถอนเข้า True Money Wallet ก็ได้ AIS วันทูคอก็ได้ คลิปนี้ก็หมดแล้ว ใครชอบฝากกดติดตามเลยนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ